ไม่รู้ป่านนี้ เสด็จพ่อของลูกจะเป็นยังไงบ้างนั่นสิเพคะหม่อมฉันราณีก็กุ้มพระทัยไปเหลือเกินจนป่านนี้แล้วเสด็จพ่อยังไม่ทรงกลับมาสักทีเลยเพคะเสด็จแม่ภาวนา ขอให้เสด็จพ่อของลูกปลอดภัย
ทองหนึ่งหีบขึ้นเฝ้า
ใครกันเหรอเพคะเสด็จแม่
โอ้ยกู ไอ้ตะเขียวเป็นตัวนี้ถ้าก็ดีแล้ว อะไร ใครเนี่ยนั่งเหลืองเป็นกระแป้งสังฆทานเลยเนี่ย
นี่ แกนั่นแหละเป็นใครมาจากไหน
แล้วก็บอก อ๋อเป็นทหารของพระองค์ท่าน อัศนัยพระเจ้าค่ะ
อัศนัยเหรอ
พระเจ้าค่ะ
อ้าวแล้วนี่มาทำไมอ่ะ
องค์อัศนัยปราบกองโจรมีชัยชนะและให้กระหม่อมเอาทองมาให้พระองค์หนึ่งหีบพระเจ้าค่ะ
เสด็จแม่ ทองของมั่นเหรอเพคะ เสด็จแม่ไม่คิดเลยว่า องค์อัศนัยน่ะจะนำทองมาให้ตั้งหีบหนึ่ง
ใครน่ะ
เสียรัตนามาถึง ถึงสถานแหวกมาล หาเมีย ขอเสียใจ
เสด็จพี่
พี่กลับมาแล้ว
เป็นยังไงบ้างเพคะ
หันมามองหน้า มาทำไม บอกกับข้าให้แจ้งใจ ใคร อยากรู้ ไม่คุ้นหน้าคุ้นตา เข้าสู่สถานของข้าศรีรัตนา
เจ้ากระหม่อมชื่อขนุน
ไม่ต้องร้องเข้ามาลำบากก็ไม่ต้องร้อง
มึงเป็นใคร
ก็อยากจะร้องมั่งดิคือเจ้ากระหม่อมชื่อขนุนเป็นทหารของราชโอรสอัศนัยพระเจ้าค่ะ
เป็นทหารคนสนิทของอัศนัย
ตอนนี้องค์ราชบุตรนั้นมีชัยชนะกับกองโจรกิษณะพระเจ้าค่ะ
อัศนัยมีชัยชนะ
มีชัยชนะ
<laughs> กูไว้ใจคนไม่ผิดจริงๆเลือกว่าที่ลูกเขย
พระเจ้าค่ะ นี่และ
ไม่ผิดจริงๆเลยแม่
พระเจ้าค่ะและไหนองค์หญิงลานีพระองค์ไหน
นี่ราณี
องค์หญิงลานี
อ้าวแล้วทำไมมึงถึงมาคนเดียว
ก็ตอนนี้องค์อัศนัยให้ทองมาถวายให้หนึ่งหีบ
เอาทองมาหนึ่งหีบก่อนเลย
พระเจ้าค่ะ
ถามจริงๆเหอะ
พระเจ้าค่ะ
เมืองของมึงเนี่ย มีทองมากมายขนาดนี้
พระเจ้าค่ะ
มึงจะหาที่ใส่ทองให้ดีกว่านี้ไม่มีเหรอวะ
คนตัวพระคิริ้วห่อทองเดินทางมาไหนใครก็ไม่รู้เป็นทองก็โดนปล้นโดนอะไร
ถ้าอย่างนั้นเอามาดูซิ ว่าจะสมหน้าสมตา ราณี ราชธิดาของข้าหรือเปล่า หยิบขึ้นมาสิลูก
องค์หญิง องค์หญิง
ทำไม
หาย
ตีนางเอกเลยเนี่ย
ทองห่าเลยหิ้วลอยปลิวว่อนก็หม่อมถือหนักมาแทบตาย
เสด็จพี่ ผมฉันอยากจะดูจังเลยเพคะ ว่าทองเมืองโน้นนะมันสวยงามหรือเปล่าเพคะ
โอ้โห เพชรนินจินดา สมราคาจริงๆ
จริงเหรอเพคะ
องค์หญิงไม่จำเป็นต้อง
อะไร
งาช้างงาของกระมังงาช้างมัน
เดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้จิ๊บ
อันนี้พาเช็ดขี้มูก
มึงซักก็มั่งนะเนี่ย อ๋อ เอาหุ้มไว้
เอาหุ้มไว้
ระหว่างเดินทางที่แท้ก็เป็นเน็ตทองจริงๆด้วย
พระเจ้าค่ะทอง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 
แหมแล้วก็ไม่บอกใจหายหมดเลย
ทั้งนั้นเลย
ทองทองพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากขอบใจมาก
เก็บให้ด้วยแล้วกัน
ฝากไว้ก่อนลูก
ตอนนี้องค์ที่อาตนายมาพระเจ้าค่ะ
มาหรือยัง
แล้วพระเจ้าค่ะ
เจอลายนี้เปล่า
องค์หญิงราณีสีโฉมงดงาม
จริงเหรอ
จริง
เอางี้เตรียมตัวเลยไปเข้าไปมึงอยู่หลังกูเลยนะเดินทางขึ้นเฝ้า
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวอะไรโดนอะไรแทงก้นกู
ชายเสื้อมันแหละ
อ๋อใส่เสื้อไป ลายนี้อยู่ไหน1 2 3อ่ะพร้อมกันนั่งลงนะ1 2 3
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เอ้ย นับ1 2 3แล้วนั่งพร้อมกัน1 2 3ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
นี่ก็จะจบเรื่องก็เขาหม่อมจะได้กับพระองค์ตรงนี้เนี่ย
อัศนัย
พระเจ้าค่ะ
ว่าที่ราชบุตรเขยของพ่อ ขอบใจเจ้ามากที่เจ้ากีทากองทัพมาช่วย เมืองของเสด็จพ่อไว้ได้ทัน กลับจากทัพใหม่ๆดูลุกลี้ลุกลนผิดปกติ เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรดอกพระเจ้าค่ะ ตั้งแต่เกล้าของฉันเนี่ยได้รับทราบข่าวว่าเสด็จพ่อเนี่ยให้เกล้าของฉันอัศนัยไปช่วยพอเกล้าของฉันอัศนัยได้รับทราบข่าวแล้วเกล้าของฉันก็เลยแจก ป๊อกเก้า
ป๊อกเก้าเลยมาหรอ
ไม่ใช่
แจกไพ่
แจกให้พลบัดเดี๋ยวนี้มีชัยชนะกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้ามีชัยชนะกลับมา
พระเจ้าค่ะ
ขอบใจเจ้ามาก
พระเจ้าค่ะ
เรื่องการศึกพ่อขอพักเอาไว้ก่อน พ่อได้นำราณี มั่นหมายกับเจ้าไว้เป็นเวลานานแล้ว ตั้งแต่เล็กจนโต เจ้ายังไม่เคยเห็นหน้าราณี ว่าที่ราชธิดา ของพ่อคนนี้เลย เพราะฉะนั้นเจ้ามาวันนี้ก็ดีแล้วเพราะฉะนั้นพ่อจะถือโอกาสนี้แนะนำราณีราชธิดาของพ่อ ให้เจ้าทำการรู้จัก
พระเจ้าค่ะ
นี่คือราณี ว่าที่พระกุมารของเจ้าอัศนัย
ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะ
อัศนัย
พระเจ้าค่ะ
ยกเท้าขึ้นมาทำไมลูก
มือพระเจ้าค่ะ
ยาวเริ่มกวนตีนแล้วอีกแล้ว
มาตามสนอง
กลับบ้านแล้ว
กูบอกให้พอกมือพอกมือลงแป้งที่มือเนี่ยมืออย่าง
กูซื้อแป้งผิดเบอร์มา
ก็แง่งตีนไก่
อ่ะ
มานี่
เหมือนตีนตรงไหน
มานี่อย่างก็กล้วยตีนไก่
หยอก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 
มานี่
อย่างนี้ไม่ยอมก็ได้เว้ย
มาตามสนอง มาต้องประเนตสายตา เกิดเหตุเสียหาย
ว่าที่ลูกเขยของเรา หล่อเหลาเอาการไม่ใช่เล่น
พี่ขอ มันเจอ เปิดใจ ถูกใจ พี่ใน เลยนะ ดูตา กระโดด
ของกู
และเลยไปซะอย่างไรนะ
โอ้ข้างล่าง
องค์บนองค์บนสักองค์ใหญ่เลยนะ
ดูตาแม่กลม กลมกลม กลมเหม
ดูลุกืลี้ลุกลน
อน ขนมบัวลอยยามเธอ
ผิดปกติ
ชะไม ชายตาชะมอยเธอสวย ไม่น้อย เลยนะ เธอเหมือน นางฟ้า ทลาลง ลงมา ถล่ม ทา รา
ไทยสะทก หัวอกสะท้าน พระเนตรผู้ ผาดสัมผัส องค์พระนาโน วรนาถสวดทรงสันทัด ที่ท่า ทั้งพระโขนง วังเนตร ก็อยู่ในเขต คงคัง ยามยุทธยาตเบื้องบาทยัง แลดูแล้วงามสง่า แต่เพ่งพินิจ ผิดไปหน่อย เหมือนมีร่องรอยพิรุธ ว่าผิดตำรับ สุภาพบุรุษ ที่สาบสูงสุดวังสา เพราะทำยักยา ขยับขยอน เสมือนประชน ถูกยา เสด็จพ่อ เสด็จพ่อไหมคะ
ว่ายังไงลูก
เจ้าพี่อัศนัย เจ้าพี่อัศนัยเป็นง่อยนะพี่คะ
อัศนัยเป็นง่อย
เนี่ยพระองค์มีพิรุธเขาจับได้เลยพระองค์
อยู่ใกล้ๆกู จับได้แล้วไหม
เอาพระทัยเย็นๆก่อนลูกราณี
ราณี
วาสนา ของเรา นี้ ยายเป็นเช่นนี้ แล้วหนอ โอ้พ่อบุญเหลือ เนื้อหนอ ไม่น่าพนอเลยนะ
เห็นแม่ เนื้ออ่อน แอบซ่อนสะอื้น หรือเธอ จะฝืนไฟฟัง ขอรู้ ความรักว่าอัปลักษณ์เธอจึง ได้อยาก ขออยากถามแจ่มจันทร์แม่ขวัญใจ เกลียดพี่ ใช่ไหม ตอบมา
ราณี ถ้าพ่อตัดสินพระทัยอะไรไป เข้าใจพ่อนะลูก เมื่อถึง วันนั้น บอกอัศนัย พ่อ ยกให้ เอาไปเถอะ บอกพ่อเนื้อทอง พาน้องไปเถอะ บอกลูกอย่าเยอะจงอย่า
มองเห็นลูกก็สุดสงสาร เขาคือคู่มัน คู่หมาย มองเห็นลูกร้องไห้ จะทำชะไหน เล่านา
บอกผู้คน ฟังเอาไว้ อย่าไว้ ว่า อีกเพียง7 วัน วิวาห์
ชัยโย
เป็นไม่ได้ไง
เฮ้ยพ่อแล้วอีก7 วันวิวา
อุ้ย
เฮ้ย
ขนาดเป็นง่อยเขายังชอบใจ
ราณี ที่เธอร้องไห้เนี่ยเธอดีใจใช่เปล่า
ฉันไม่ได้ดีใจ
อ้าว
องค์หญิงราณีผู้นี้ มันไม่ได้อยากแต่งงานกับคนเป็นง่อยแบบนี้
ทำไมยังเป็นง่อยมันไม่ดีตรงไหนถึงแม้ว่ามือจะง่อยแต่ไอเนี่ยไม่ง่อยนะ
อะไร
ทำเป็นหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ขา เอางี้นะ
ทำเป็นหรือเปล่า
ราณีอีก7 วันเตรียมตัวแต่งงานเลยนะ
ผมจะไปก่อนนะเพคะ
บ๊ายบายนะ
องค์หญิงไม่เอาทองเนี่ย งอนทองไม่เอา
ทองก็ไม่เอาด้วยไปเถอะ
เดี๋ยวไปให้อีกเดี๋ยวไปให้อีก